นี่นะ ขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ ท่านอาจารย์ทุกท่านแล้วก็ ท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะที่ ได้เข้ามาสู่รั้วสาธิตอนุบาลของเราเป็นครอบครัวใหญ่นะคะเป็นครอบครัวใหญ่ที่เราจะมาอยู่ร่วมกันแล้วก็ถือว่าเป็นปีที่โชคดีนะคะปีนี้รัฐบาลเปิดโอกาสให้นักเรียนมาออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ก็หวังว่าแต่ยังไงเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษา ความปลอดภัยของลูกๆเรานะคะในในส่วนของ วิชาการนะคะขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะในเรื่องคำถามที่คุณพ่อคุณแม่ได้ถามมาในแชทนะคะ ในเรื่องของการมาโรงเรียนที่เป็นวันรายงานตัวนะคะเพราะว่าจะมีคำถามทุกปีเลยนะคะว่านักเรียนมารายงานตัววันแรกเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ วันที่สามสิบเนี่ยท่านรองได้พูดไปแล้วนะคะสามสิบ สามสิบเอ็ดใครมาบ้างแต่ทีนี้ในการมาโรงเรียนเนี่ยเรากำหนดไว้ใน หนังสือปฐมนิเทศคือ แปดโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงนะคะแต่ยืดหยุ่นได้ไปถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งเนื่องจากว่าวันแรกทางโรงเรียนไม่ได้เตรียมอาหารกลางวันไว้ให้เด็กๆนะคะแต่เรามีนมและของว่างนะคะอาหารว่างให้เด็กๆในวันนั้นแล้วก็เป้าหมายของการมารายงานตัวครึ่งวันของเด็กๆนะคะก็คือเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ทำความรู้จักกับห้องเรียนของเขานะคะแล้วก็ได้รู้จักกับคุณครูทำความคุ้นเคยกับเพื่อนๆนะคะเพื่อไม่ให้เขาตื่นเต้นแล้วก็กังวลมากเกินไปนั่นเองนะคะดังนั้นในครึ่งวันนั้นอาจารย์แต่ละห้องจะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำร่วมกันคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะส่วนชุดนักเรียนเอ้ยชุดที่แต่งตัวมาในวันนั้นจะเป็นชุดนักเรียนนะคะชุดนักเรียนเพราะว่าชุดวัฒนธรรมเนี่ย เราจะเตรียมไว้ให้ในเครื่องใช้ประเภทผ้าซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็จะมารับได้ในวันแรกในในวันที่มารายงานตัวนั่นแหละนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ที่เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ พอสองวันนี้ก็เป็นวันที่เด็กทำความคุ้นเคยวันที่เปิดเรียนจริงๆตาม ปฏิทินโรงเรียนก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะวันนี้จะเป็นวันที่ เด็กๆมาเรียนเต็มวันนะคะมาเรียนเต็มวันส่วนรายละเอียดของแต่ละห้องเดี๋ยวไว้คุณพ่อคุณแม่พบกับคุณครูประจำชั้นนะคะตอนนี้ขออนุญาตจะแชร์สกรีนให้คุณพ่อคุณแม่ได้มองเห็นภาพรวมของการเรียนการสอนในชั้นอนุบาลของเราในสองปีที่อยู่กับเรานะคะว่าเป้าหมายของโรงเรียนเราเนี่ยนะคะ เอ่อ เป้าหมายของโรงเรียนเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มีเอ่อในในในวันนั้นขออนุญาตนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือวันที่มารายงานตัวเราจะใช้มาตรการก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในห้องเรียนของลูกๆได้เหมือนเหตุการณ์ปกตินะคะ เพราะตอนนี้ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะเปิดให้ออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรายังคงต้องระมัดระวังเรื่องของโควิดและก็โรคอื่นๆอยู่ ดังนั้นในช่วงแรกนะคะ ถึงแม้ว่าจะให้อนุญาตให้เข้ามาส่งที่ห้องเรียน แต่เราไม่อนุญาตให้เข้าห้องเรียนนะคะ รอบริเวณรอบๆได้นะคะ ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของคุณครูนะคะ แต่ละห้องก็แล้วกันนะคะ ที่จะดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ แล้วก็อย่างที่ท่านรองพูดนะคะ ว่าต้องขอบคุณที่ไว้ใจให้ลูกหลานมาอยู่กับเรานะคะอ่ะ ทีนี้ มาเรื่องของการเรียนรู้ในสาธิตอนุบาลนะคะ เป้าหมายใหญ่ๆของเรานะคะ เป้าหมายใหญ่ๆของเรา ทำไมไม่ไปล่ะจ๊ะอาจารย์ชิน <laughs> เอ่อ มองเห็นภาพไหม อืม โอเค พี่คลิกแล้วไม่ไป โอเคค่ะ อ่าได้ได้ใช้ตัวนี้ได้ค่ะ ค่ะ เป้าหมายของเอ่อการพัฒนาเด็กในสองปีที่อยู่กับเรานะคะ เรามุ่งไปที่สุขภาพดีคุณธรรมงามฝ่ายการค้นคว้า ซึ่งในสามตัวนี้จะครอบคลุมพัฒนาการองค์รวมของเด็กนะคะ ซึ่งพัฒนาการในช่วงนี้เป็นช่วงวัยทองที่เราคุณครูอนุบาล และก็คุณพ่อคุณแม่จะต้องรีบ ฉวยโอกาสให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าผ่านช่วงวัยนี้แล้วนะคะ เด็กๆเขาก็จะเน้นไปในทางที่บางทีมันไม่ได้เป็นองค์รวมนะคะ องค์รวมที่ว่าคือร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และก็สติปัญญานะคะ ซึ่งในสามในสี่ประเด็นนี้นะคะ สิ่งแรกที่เราให้ความสำคัญคือเรื่องของร่างกายนะคะ ร่างกายอารมณ์สังคม สติปัญญาจะตามมาถ้าสามส่วนแรกแข็งแรงนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าใครที่เคยส่งบุตรหลานมาอยู่กับเรา เราจะเน้นเรื่องพวกนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ส่วนสติปัญญาจะผ่านประสาทสัมผัสและประสบการณ์ตรงที่เราจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าลูกเราไม่เหมือนเอ่อความสามารถไม่เท่าคนนั้นคนนี้ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้ผ่านกระบวนการการเข้ามาของโรงเรียนจะเห็นว่าคุณครูได้แบ่งช่วงอายุเป็นสี่ช่วงนะคะ ช่วงสี่ช่วงนี้เด็กในวัยนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลเรา ครูที่เอ่อเราเนี่ยก็จะดูตามพัฒนาการของเด็กตามวัยนะคะ เราจะไม่เปรียบเทียบเด็กด้วยกันนะคะ เราก็จะดูไปว่าเด็กคนนี้ความสามารถมีเยอะไปดูวันเดือนปีเกิดอ๋อเขาเป็นเด็กโตนะ เด็กคนนี้ยังไม่ได้อ๋อไปดูแล้วเขาเกิดช่วงนี้เขายังเป็นเด็กเล็กอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะนำเด็กทั้งสี่กลุ่มเนี่ยมารวมกันในหนึ่งห้อง เพื่อให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นั่นคือเป็นความเชื่อว่าเพื่อนและก็กลุ่มสามารถที่จะช่วยพัฒนาเด็กๆได้ตามวัยนะคะ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนสาธิตเรานะคะ ฝ่ายอนุบาลศึกษาเนี่ยเรามีสองหลักสูตรด้วยกันอย่างที่ท่านรองเรียนให้ทราบแล้วนะคะว่าเรามีหลักสูตรปกติ เราเรียกว่าหลักสูตรปกติก็คือเป็นหลักสูตรก็คือภาษาไทยถ้าเรียกตามความเข้าใจนะคะ ซึ่งในในชั้นเรียนเนี้ยจะมีระดับชั้นละสามห้องอย่างอนุบาลหนึ่งมีสามห้องเรียนหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับสองหนึ่งทับสามนะคะ ทีนี้ เอ่อในก็ไม่ต้องกังวลนะคะในกลุ่มหลักสูตรปกติว่านักเรียนจะไม่คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษ เรามีจัดอาจารย์ชาวต่างชาติ ซึ่งเราจะเลือกจากชั่วโมงที่ เด็กห้องหลักสูตรคู่ขนานเนี่ยไปเรียนในวิชาเสริมหลักสูตรให้มาช่วยทำความคุ้นเคยกับเด็กๆห้องหลักสูตรปกติในสัปดาห์ละหนึ่งคาบต่อสัปดาห์นะคะต่อสัปดาห์แล้วก็หลักสูตรคู่ขนานเรียกว่า ไอ ซี ซึ่งเราได้แนะนำไปแล้วนะคะในส่วนนี้ของเราค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับความเป็นธรรมชาติของภาษา นั่นก็คือนะคะ ครูชาวต่างชาติจะอยู่กับเด็กเป็นครูประจำชั้นเลยนะคะตั้งแต่เช้ารับเด็กจนถึงเลิกโรงเรียนเลยนะคะจนถึงเลิกเรียนกลับบ้านอันนี้คือเป็นจุดที่เราเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้โดยธรรมชาติซึ่งการได้มาของครูชาวต่างประเทศเนี่ยนะคะเดี๋ยวก็ จะมีอาจารย์ที่เป็นผู้ช่วยฝ่ายพัฒนาบุคลิกภาพและก็ความเป็นสากลนะคะได้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าการได้มาซึ่งครูครูชาวต่างประเทศเนี่ยเรามีวิธีการอย่างไรเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้มั่นใจว่า เราก็พยายามที่จะ พัฒนาให้ได้มากที่สุดในวัยนี้นะคะก็เรียนเชิญ ท่านผู้ช่วยฝ่าย
โอเคขอบพระคุณค่ะอาจารย์สุกุมา สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ Teacher Teacher พีทนะคะ เป็น คนที่ดูแลและ คัดเลือกคุณครูชาวต่างชาตินะคะ เพื่อให้เข้ามา ทำกิจกรรมแล้วก็ สอนเด็กๆที่โรงเรียนของเรานะคะ วิธีการคัดเลือกเออคุณครูชาวต่างชาตินะคะ เราจะรับคุณครูที่จบ อย่างน้อยปริญญาตรีนะคะ และมีประสบการณ์ในการสอน สามารถอยู่กับเด็กๆ และสื่อสารกับเด็กๆ ในภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องและชัดเจนค่ะ แล้ว ทางนี้นะคะยังได้ผ่านการตรวจสอบและสัมภาษณ์จากคณะกรรมการตามขั้นตอนของ ทางสาธิตเลยนะคะ ส่วนกิจกรรมในห้องเรียน ออย่างที่อาจารย์สุกุมาได้เรียนท่านผู้ปกครองไปนะคะ เด็กๆก็จะได้อยู่กับ teacher ทั้งวัน แล้วก็คุณครูไทยนะคะ ก็คือเราจะแบ่ง ด้วยความที่ห้องเรา มีนักเรียนหลายคนนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็จะเรียนกับ teacher อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเรียนกับคุณครูไทย เสร็จแล้วเราก็จะสวิชเราก็จะสลับกันนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะได้เรียนรู้ทั้งสองภาษา ในวันเดียวกันนะคะ แล้ว อีกอีกข้อหนึ่งคือ teacher ก็จะอยู่ประจำชั้น เพราะฉะนั้นการสื่อสาร หรือ conversation ก็จะ คุยกับเด็กๆได้ทั้งวัน ไม่ว่าเด็กๆ เด็กๆก็จะน่ารักนะคะ จะพยายามที่จะคุยกับ teacher ในเป็นภาษาอังกฤษ นะคะ teacher และคุณครูไทยจะวางแผนใน ในการเรียน เราเรียนเป็นหน่วยการเรียนนะคะ หรือเราเรียกว่าธีม ก็จะวางแผนร่วมกันค่ะ ก็จะมีเนื้อหาที่คล้ายกัน teacher ก็จะสอนเกี่ยวกับ คำศัพท์ และสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เรายัง นอกจากเรียน หน่วยการเรียนเป็นธีมแล้วเนี่ยนะคะ เรายังใช้หนังสือหนึ่งเล่ม ให้เด็กๆได้รู้จัก alphabet แล้วก็ control กล้ามเนื้อมัดเล็กของตัวเองนะคะ เราใช้หนังสือ Can Do ค่ะ ก็ Can Do ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อการการเขียน alphabet ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเน้น conversation ในเด็กวัยนี้นะคะ ก็ teacher ก็จะ คุยจะถาม จะพยายามพูดให้ชัดและช้าๆ ให้เด็กๆฟังได้เข้าใจและสำเนียงที่ถูกต้องนะคะ แล้วทางโรงเรียนเนี่ยยังได้จัดเวลาให้ teacher เข้าไปจัดประสบการณ์ให้ห้องปกติหรือห้องที่เป็นภาษาไทยด้วยนะคะหนึ่งสัปหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์ค่ะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ ในด้านภาษาอังกฤษ อันนี้หมายถึงห้องห้องปกตินะคะ ก็จะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษและไม่กลัวที่จะ คุยกับ teacher หรือชาวต่างชาติค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณ Teacher พีทนะคะเพื่อให้ความมั่นใจกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อเอ่อต่อไปก็จะเป็นอันนี้เป็นภาพรวมของโครงสร้างหลักสูตรนะคะ จะเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ทราบว่าของเราเนี่ยดูแลเด็กอายุ สี่ถึงหก ซึ่งเน้นที่ องค์รวมนะคะ แล้วก็เด็กจะเรียนจากสิ่งใกล้ตัวออกไปหาสิ่งที่ไกลตัว แล้วก็สอดคล้องกับบริบท สอดคล้องกับสังคม สภาพสังคม อันนี้เป็นโครงสร้างที่ชี้ให้เห็นนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมประจำวัน จะเรียนคุณพ่อคุณแม่ให้ทราบแบบนี้ค่ะ จากที่ท่านรองได้เรียนคุณพ่อคุณแม่แล้วว่าการที่ฝึกให้เด็กนะคะทำกิจวัตรประจำวันด้วยตนเอง เป็นรูปแบบของการ จัดประสบการณ์ให้กับเด็กนะคะ แล้วก็เราก็จะสังเกต แล้วก็พยายามที่จะ ปรับ ให้เด็กๆได้ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนใน ในลักษณะธรรมชาติของเด็กวัยนี้นะคะ ฉะนั้นการที่เราจัดกิจกรรมอันนี้เป็นรูปแบบตัวอย่าง ซึ่งในแต่ละห้องอาจจะมีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าจะเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ทราบว่าตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงสี่สิบนะคะ โดยประมาณ ซึ่งจริงๆเรากำหนดไว้ในตารางในหนังสือประถมนิเทศคือเอ่อถึงบ่ายสามครึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยบ่ายสามครึ่งเนี่ยก็คือโอเค ก็คืออยู่ในห้องเรียน แต่กว่าที่เด็กๆจะเรียบร้อยทานของว่างโน่นนี่นั่นก็ก็ใช้เวลาอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอยู่ในห้องเรียนนะคะ อันนั้น เจ็ดโมงครึ่งก็มาที่โรงเรียน โรงเรียนเปิดแล้วนะคะ แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงก็จะเป็นช่วงกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะ ซึ่งในกิจกรรมหน้าเสาธงเด็กๆจะได้เรียนเรื่องของบทบาทหน้าที่ของการเป็นผู้นำผู้ตามกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ เราก็คุณครูก็จะกระตุ้นให้เด็กได้แสดงออกให้มากที่สุดนะคะ ช่วงต่อจากนั้นก็จะเป็นตรวจสุขภาพความสะอาด แล้วก็การไปห้องน้ำนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะ อ๋อขอโทษนะคะ ก่อนที่จะไปที่กิจกรรมกลางแจ้ง ซึ่งในช่วงของโควิดนี้นะคะ เดี๋ยวทางฝ่ายพัฒนาผู้เรียนก็จะแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่ากิจกรรมกลางแจ้งที่เป็นเรียกว่าเข้าใจง่ายคือลงสนามเนี่ยนะคะ หรือเล่นสนามเด็กเล่นเนี่ยจะเป็นตารางเวลานะคะ ก็จะมีช่วงพักเบรกดื่มนม และช่วงต่อนนั้นก็จะเป็นกิจกรรมในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ของเราเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ทราบนะคะ ว่าของเรามีอาบน้ำชำระร่างกายนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนเสื้อผ้า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ แรกๆของเด็กอนุบาลหนึ่งที่มาหาเราจะทำสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างช้าคุณครูจะพยายามกระตุ้นนะคะแล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยฝึกฝึกไว้ด้วยก็จะทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นในเรื่องของการติดกระดุมถอดเสื้อผ้าใส่ไม้แขวนคือเด็กจะเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้นะคะแม้กระทั่งการรับประทานอาหารนะคะสิ่งที่จะบ่งบอกว่าเขามีพัฒนาการที่ดีเขาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดนะคะโดยเฉพาะการใช้ช้อนส้อมเนี่ยอันนี้ก็ฝากให้ฝึกด้วยนะคะเพราะว่าที่โรงเรียนเราจะให้ใช้ช้อนส้อมนะคะเราพยายามจะบอกเด็กๆว่าอย่าใช้มือนะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมคร่าวๆนะคะแล้วก็มีนอนกลางวันยังเน้นเรื่องของนอนกลางวันนะคะเพราะว่าตามหลักสูตรชาติตอนนี้ก็คือบังคับให้เด็กได้นอนกลางวันซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เราทำมานานแล้วตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนนะคะต่อไปนอกจากกิจกรรมในชั้นเรียนนะคะนำถ้าคุณพ่อคุณแม่พบกับคุณครูประจำชั้นจะได้ทราบว่าตารางกิจกรรมเสริมทักษะของแต่ละห้องจะแตกต่างกันไปแต่เสริมทักษะที่เรา นำเข้ามาในโรงเรียนมีพละนะคะซึ่งเราส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดใหญ่โดยตรงนะคะแล้วก็คอมพิวเตอร์ห้องสมุดดนตรีนะคะสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวคุณคุณพ่อคุณแม่แต่ละห้องก็จะได้ทราบว่าตารางการเรียนการแต่งตัวในแต่ละวันเป็นอย่างไรนะคะหรือถ้าอยากจะเตรียมตัวล่วงหน้าก็เปิดดูในหนังสือปฐมนิเทศหน้ายี่สิบสามนะคะ ส่วนการวัดและประเมินผลไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าถ้ามีเคยมีลูกๆมาเรียนแล้วเราจะดูคือคำว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ของเราไม่ได้หมายความว่าเด็กเรียนเก่งเรียนอ่อนเรียนไม่ได้ปานกลางแต่ว่าเป็นการสังเกตเห็นโดยครูแล้วก็ประเมินผลร่วมกับคุณผู้ผู้ปกครองนะคะว่าเราจะดูว่าพัฒนาด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาเป็นยังไงโดยสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เราประเมินนะคะจะเป็นสิ่งที่เด็กแสดงออกมานั่นเองนะคะซึ่งบางทีเด็กบางคนแสดงออกที่บ้านและที่โรงเรียนเหมือนกันแต่บางคนแตกต่างกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพูดคุยระหว่างครูกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็เรามีคู่มือที่ชัดเจนในเรื่องของพัฒนาการตามวัยนะคะแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูคร่าวๆว่าหลักการโดยทั่วๆไปแล้วเราจะดูเป็นรายบุคคลนะคะแล้วก็การประเมินส่วนหนึ่งเป็นการปฏิบัติกิจกรรมประจำวันนะคะสิ่งเหล่านี้คุณครูจะเก็บข้อมูลตลอดเวลาแล้วก็จะมีการประเมินร่วมกันระหว่างบ้านและโรงเรียนเดี๋ยวจะมีสอบถามตอนที่ใกล้ๆปลายเทอมไปว่าที่บ้านลูกๆของคุณพ่อคุณแม่แสดงออกอย่างไรบ้างนะคะเพื่อที่จะนำมาพูดคุยกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการแต่งกายซึ่งในระเบียบของการแต่งกายนะคะก็ในหนังสือประถมนิเทศมีแต่ว่า มีสิ่งที่ตกลงร่วมกันทั้งเรียนก็คือชุดวัฒนธรรม ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ได้ถามมาว่าเราจะได้รับวันไหน อันนี้จะเป็นวันที่เด็กๆมารายงานตัวที่โรงเรียนครึ่งวันนะคะ อาจารย์แต่ละห้องจะเตรียม ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับในวันนั้นนะคะ แล้วก็ ในวันจันทร์เนี่ยจะเป็นชุดวัฒนธรรมจะเป็นอนุบาลสองนี้ไม่เกี่ยวกับเรา เพราะว่าอนุบาลหนึ่งปีที่แล้วเขาจะใส่ทุกวันศุกร์ ปีนี้ก็ ชุดวัฒนธรรมจะเป็นทุกวันศุกร์นะคะ ซึ่งจะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็จะแต่งกายด้วยชุดวัฒนธรรมไทยนะคะ นี่เป็นเรื่องของการแต่งกาย ทีนี้สิ่งที่จะฝากคุณพ่อคุณแม่ อันนี้โรงเรียนไม่ได้รับเขาเรียกอะไรไม่ได้รับผลกำไรอะไรเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเข้าโครงการนิทานเพื่อนรักเพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กๆนะคะ เราก็เลยมีคอนแทคกับแปลนนะคะ ก็จะมีนิทานเพื่อนรัก ซึ่งในชุดนิทานเพื่อนรักที่โรงเรียนเรารับพิจารณา เพราะว่าเขาไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะ แล้วก็ทางเราเนี่ยได้พิจารณาเห็นแล้วว่าหนังสือชุดนี้เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับอายุของเด็กๆ เพราะว่าท้ายหนังสือจะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันทั้งครอบครัว มองเห็นแล้วว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก เราก็เลย มีโบชัวร์ซึ่งจะมีใบสมัคร ส่วนนี้ทางคุณพ่อคุณแม่จะได้รับจากทางคุณครูประจำชั้นนะคะ ในวันแรกที่มาโรงเรียน แล้วก็ให้โอกาสตัดสินใจเนี่ยสองสัปดาห์แรก ให้ส่งแล้วก็ประสานงานกับทางห้องเรียนได้เลยนะคะ เรียกว่านิทานเพื่อนรัก เพราะว่า เป็นการที่เด็กๆชอบมากจากประสบการณ์ของตัวเองที่เลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็จากที่สอนเด็กๆมานะคะ จะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยรอคอยนิทานเพื่อนรักนะคะ ในแต่ละเดือน เพราะว่าในหนึ่งหนึ่งเดือนจะออกมาหนึ่งเล่มนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์ แล้วก็อยากจะแนะนำให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ค่ะ ก่อนที่จะ ส่งไมค์ให้กับฝ่ายพัฒนาผู้เรียนนะคะ ก็มีของฝากก็ถือก็อาจจะเป็นการบ้านก็ได้เรียกให้เหมือนกับคุณครูหน่อยนะคะ จริงๆในเล่มปฐมนิเทศนะคะ บทความที่เราเอามา ใส่ไว้ในหนังสือเนี่ยคะจะวันปีนี้เราเอาเรื่องเล่าจากคุณหมอมา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าอ่านเรื่องหนึ่งนะคะ ก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ลองอ่านดู แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการฝึกลูกสวดมนต์ในคู่มือปฐมนิเทศหน้า สามสิบเก้า กับ สี่สิบ คุณพ่อคุณแม่ลองเปิดดูนะคะ สิ่งนี้เด็กๆจะได้ท่องทุกวัน แล้วทีนี้ถ้าเด็กคนไหนนะคะ สามารถที่จะท่องได้ คุณครูก็จะให้ลองออกมาเป็นผู้นำสวดมนต์นะคะ ก็จะทำให้เขามีความมั่นใจ แล้วก็ฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามได้ดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทางเรียนอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็ ก็ในฝ่ายวิชาการก็ขอฝากแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันช่วงตอบคำถาม ขอบคุณมากค่ะ